สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมนะคะ วันนี้เรามารีวิวกระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่น รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใส่เอกสารเขาเรียกใส่เอกสารเล็กๆใบเล็ก แต่รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นชื่อรุ่นว่าเบลแอร์นะคะ รุ่นนี้มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ชื่อบิวเวอรี่นะคะ มันแต่มันทรงเดียวกันแต่ใบจะใหญ่กว่ามากบิวเวอรี่ คนจะเข้าใจว่าเป็นรุ่นเดียวกัน ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ เขามีชื่อเรียกชื่อรุ่นของเขานะคะ รุ่นนี้เป็นไซส์เล็กๆ ไซส์เล็กน่ารักน่ารักนะคะ รุ่นนี้กลับมาฮอตฮิตยอดนิยมใหม่ เพราะว่ามีรุ่นใหม่ออกมา มันคือเป็นแบบนี้เลย มันเปลี่ยนแค่ตรงนี้เอง ราคาก็คือกระโดดไป ก็น่าจะเฉียดแสนนะคะ น่าจะประมาณ เจ็ดแปดหมื่น แล้วก็เป็นไซส์ที่หายาก แล้วมีรุ่นใหม่ออกมาคือเป็นไซส์มินิไซส์เล็กกว่านี้นะคะ มันก็เลยทำให้รุ่นนี้กลับมา เอ่อด้วยความที่รุ่นนี้มันก็เป็นรุ่นที่ฮอตฮิตรุ่นที่เขาชอบใช้อยู่แล้ว พอมีรุ่นพอเขาไปทำเป็น รีเมคออกมาใหม่อ่ะ มันก็เลยกลับมาแล้วก็ราคาก็ ค่อนข้างจะสูงกว่าแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเคยซื้อได้เจ็ดแปดพันเอง เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะสองสามหมื่น เฉพาะกระเป๋าอย่างเดียวก็ สองหมื่นแล้วสวยๆแบบนี้นะ ใบนี้คือสวยมาก ใบนี้มีสายสะพายยาวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ จะให้ดูนะคะ สายก็อยู่นี่ นี่คือสายนี่คือใหม่มากนะคะ ผลิตปีเอ่อเก้าห้านะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดคือเก้าห้าหรือเก้าแปดเนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ปีใหม่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าน่าจะปี เก้าห้าค่ะ ปีเก้าห้าปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะใบเนี้ย ยี่สิบเจ็ดปีคือยังสวยใหม่กริบอย่างนี้เลยค่ะ สวยคือใหม่มาก ก็มีรอยใช้งานบ้างนิดนึงนะคะตรงนี้นะ เนี่ยก็ช่วงมุมช่วงนี้ก็จะมีรอยใช้งานบ้าง แต่คือความสวยความคาวไฮความคาวไฮที่อยู่ยาแนวเขายังแดงๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ยาแนวเดิมนะ ไม่ได้ทำใหม่นะ ยาแนวเขายังแดงๆอยู่เลย เรามาดูไซส์กันนะ ไซส์ก็คือ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบเอ็ดเซน ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณยี่สิบเอ็ดสูงยี่สิบเอ็ดเซนนะคะ น่ารักมาก ดูสิน่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ น่ารักไม่ไหวอ่ะ นะคะ น่ารักไม่ไหว ทำไรเนี่ย บ้านฉันเนี่ย บ้านข้างเขาทำอะไรกันตลกบ้านฉันเหรอ น่ารักไม่ไหวนะคะ เห็นไหมคะ ตัวทรงกระเป๋าก็เป็นคล้ายๆทรงเอกสาร แต่เป็นใบเล็กๆนะ ไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักเก๋ๆ ก็ความจุของนางก็น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่าความหนาของนางก็มีพอสมควร นางก็จะประมาณ สามนิ้วได้นะคะ ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นหนังเป็นแคนวาส ผืนหนึ่งมาโปะตรงนี้เนาะ มาเย็บโปะตรงนี้นะคะ อ่า เราดูยังไงอ่ะตัวนี้ก็เป็นสายรัดตรงนี้เรียกสายรัดเนาะ ก็ขอบก็เป็นขอบคาวไฮนะหางแถ หูหิ้วก็เป็นหูหิ้วคาวไฮแต่นี้หูมันหิ้วจะเสียทรงนิดหนึ่งนะกำลังไปดัด ที่จริงมาตอนใหม่ๆมันอุบาทกว่านี้มากนี่คือไปดัดมาไปดันทรงไปมันก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมหมุดยังทองอยู่เลยเนี่ยเป็นวินเทจดีอย่างเงี้ยความทองมันจะทองอยู่บ้างถึงจะมีซีจางไปนิดแต่ความทองก็ยังอยู่นะคะยี่สิบเจ็ดปีนะคะยี่สิบเจ็ดปีนะคะทุกคน ความทองของนางยังอยู่ถ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าออกมา มันก็เริ่มลอกเลยอันนี้คือทองหมดเลยต้องยอมรับนางเนาะ เรามาดูข้างใน เปิดมาอ้ามาก็เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เปิดมาข้างในก็ ดี ซี ก็อยู่ตรงนี้เนาะใบนี้ เอ็ม ไอ หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะถ้าจะไม่ผิดตามไม่ค่อยดีหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดประมาณนี้แหละเดี๋ยวนะคะขอไปใส่แว่นแป๊บหนึ่งดีกว่าไหมอะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้านี่แหละ ไม่ต้องใส่แว่นหรอกแล้วก็เราเปิดมาข้างในก็มีหนึ่งช่องใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มีช่องหนึ่งอีกหนึ่งช่องเล็กนะคะ แล้วก็ตัวช่องเล็กก็จะไม่เป็นซิปไม่มีซิปนะตัวนี้อูช่องเล็กเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยหนังแบบ หนังแบบยังตึงอยู่เลยอะช่องเล็กมันไม่ได้ใช้เลยเหมือนใช้ช่องนี้นะคะแล้วก็ตัว บี เอส เขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ บี เอส บี เอส คือแบรนด์แบรนด์สแตมป์ก็ บี เอส คือแบรนด์สแตมป์หลุยส์วิตตอง made in France นะคะ เอ็ดหลุยส์วิตตองปารีส made in France นะคะ สวยมากนะคะก็ไม่มีอะไรตัว D ดี ซี ก็อยู่ตรงนี้นะ ดี ซี ก็อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เข็มขัดนะคะอยู่ที่สายเข็มขัดนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เย็บปิดตรงนี้ได้สวยมากเขาเย็บหนังปิดได้สวยมากตรงนี้นะคะ มาดูอะไรอีกสายก็เป็นสายสะพายยาวนะสองท่อนสายสองท่อนสายคือสวยมากสายรุ่นนี้ไม่มีปั๊มนะรู้สึกว่าจะไม่มีปั๊ม ไม่มีปั๊ม brand stamp ไม่มีปั๊มหลุยส์วิตตองอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเขาจะมีตรงนี้ค่ะที่คนที่ตัวล็อกค่ะ ตัวล็อกสายมันจะเขียนว่าหลุยส์วิตตองนะคะทั้งสองด้าน อันนี้คือสวยมากยังทองอยู่เลยแล้วก็คือสายเหมือนแบบใหม่มากเหมือนไม่เคยได้ใช้งานสายอ่ะเหมือนเขาใช้แต่ใบเนี้ย คือสวยมากนะคะตอนนี้มือหนึ่งรุ่นนี้อยู่น่าจะประมาณแปดหมื่นนะคะแปดหมื่นน่าจะประมาณแปดหมื่นนะลอง ลอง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 หาดูลองหาดูนะคะ เราดูมันใช้ใส่อะไรได้บ้างเนาะมันใบเล็กเนาะก็จะใส่อะไรไม่มากไม่ได้ ถ้าไม่เหมือนใบใหญ่ใบใหญ่มันจะใส่เอกสารใส่อะไรได้หมดเลยเราดูใส่ iPad ได้ไหม อุ้ยใส่ได้พอดีเลยค่ะ iPad iPad ใส่ได้พอดี ใส่หนังสือเรียนได้ไหม ใส่หนังสือเรียนได้แต่มันโป่งอะค่ะ มันโป่ง แล้วก็มันก็จะหนักไปสำหรับกระเป๋าแล้วมันก็คือเนี้ยมันก็คือมันทำให้เรานี้เย็บปิดไม่ได้ ปิดได้แต่มันก็จะพองออกมาอย่างนี้มันจะไม่ดันออกไปเนาะมันก็ดูไม่สวยแต่ใส่ iPad ได้ใส่ของจุกจุกจุกจิกได้เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าผู้หญิงมันไม่ใช่กระเป๋าผู้ชายนะรุ่นนี้แต่ผู้ชายใช้ได้ไหมก็ใช้ได้สำหรับใครที่ชอบใบเล็กๆเนาะเพราะว่าผู้ชายเขาก็เดี๋ยวนี้ก็ชอบใบเล็กเขาไม่ได้ชอบใบใหญ่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะนะคะน่ารักมาก เราจะถือก็ได้จะถือเฉยๆก็ได้จะถือแบบนี้เฉยๆก็ได้หรือจะสายสะพายยาวหรือด้วยก็ได้ก็ไม่มีปัญหาเนาะสายแล้วก็เกาะอย่างนี้ค่ะเกาะอย่างนี้ เกาะอย่างนี้เกาะยังไงไปเกาะก็ไปเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมุนเองว่าไหนอยู่ข้างนอกนี่นี่ค่ะก็เป็นอย่างนี้ก็สะพายมาก็จะประมาณนี้ เนาะก็ เก็บไว้นะออกอ้อมอกอ้อมกอดอ้อมใจนะคะรุ่นนี้น่าใช้มากนะคะใครหาได้เก็บได้เก็บสะสมเลยนะคะราคาแรงแน่นอนรุ่นนี้บอกไว้เลยแล้วก็ยิ่งสภาพสวยๆราคาก็ไปไกลมากนะคะเพราะรุ่นนี้เคยมีอันเก่าๆไปเปลี่ยน cowhide ที่ช็อปก็ประมาณ สองหมื่น กว่านะเปลี่ยน cowhide ทั้งใบอ่ะ เปลี่ยนตรงเนี้ย cowhide เนี่ยที่เป็นหนังอ่ะ เพราะว่ากระเป๋าหลุยมันข้อเสียเขาคือพวก cowhide นี่แหละค่ะตัว canvas เขาดีมากยิ่ง canvas vintage รุ่นเก่าๆเนี่ย canvas จะสวยชัดผ่านมา ยี่สิบสอง ปีลายก็ยังชัดอยู่นะสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมหลุยส์วิตตองอยู่นะจะรู้นะคะเพราะว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยลายจะจางจืดจางง่ายมากบางรุ่นลายลอกบางรุ่นหนังแตกอะไรเงี้ยคือ ถ้าใครใช้จะรู้เลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะคือสวยมากสวยมากสวยมากๆแล้วก็น่าใช้น่าเก็บสะสมมากนะคะก็ รีวิวให้ดูแล้วสำหรับใครที่อยากมีรุ่นนี้ก็ลองไปหาดูนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยจะสะพายแล้วเป็นยังไงประมาณเท่าไหร่ก็ลองไปหาดูนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ